สวัสดีครับผม101วันมาดูกันว่าจะได้ไขกีฟองครับผม1 2 3 4 5 6 <c oughs> 7 8 9 10 11 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 3 9 3 0 3 1 32...33... 34...35... 36... 37...38...39...40... 41, 42, 43, 44 45, 46, 47 48, 49, 50 51, 52, 53

เ3 74 75 76 77 7 8 79 8 0 8 1 8 2 83 84.85.86.87.88.89.90.91.92.93โอเคครับผมวันนี้ได้93ฟอง ไปแล้วนะบาย